คืนนี้พวกเองต้องแชมป์เท่านั้นนะครับ ทางด้านกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเอริก เทนฮากครับได้ออกโรงปลุกใจครับเราให้ลูกทีมเนี่ยคว้าแชมป์ให้ได้นะครับที่เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศคืนนี้แล้วครับน่าดูมากๆเลย กุนซือแมนยูอย่างเทนฮากครับซึ่งไม่เคยไปชมเกมที่สนามเวมบลีย์มาก่อนครับหวังว่าจะคว้าแชมป์แรกของตัวเองในฐานะกุนซือของแมนยูและจะเป็นถ้วยแรกของสโมสรในรอบหกปีอีกด้วยครับเรามาฟังคำพูดของกุนซืออย่างเอริก เทนฮากกันหน่อยเขาบอกว่า ผมไม่เคยมีโอกาสได้ไปเยือนเวมบลีย์และสัมผัสเกมที่นั่นผมได้ดูทางโทรทัศน์เท่านั้นผมตั้งตารอโอกาสนี้อยู่ ในฐานะผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณจำเป็นต้องสร้างมรดกของคุณเองเพราะงั้นคืนนี้คุณต้องแชมป์ให้ได้ บางครั้งมันเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เล่นเพราะทุกครั้งที่มีการอ้างอิงถึงอดีตและก็ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่จากอดีตผู้เล่น และผมจินตนาการถึงผู้เล่นเหล่านั้นได้พวกเขารักสโมสรเพราะพวกเขาอยากให้คุณทำผลงานได้ดี อ่าผมเข้าใจได้ว่าบางครั้งก็ส่งผลกระทบต่อผู้เล่นชุดปัจจุบันเหมือนกันมันชัดเจนมากแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของงานเราที่จะต้องอยู่กับเสียงวิจารณ์และมองว่ามันเป็นของขวัญและทำให้มันดีขึ้น เรากำลังไปในทิศทางที่ดีในคืนนี้เรามีโอกาสได้แชมป์และหลังจากนั้นเรายังมีลุ้นอีกสามรายการซึ่งเรามีโอกาสที่ดี แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องโฟกัสในเกมคืนนี้เราต้องทุ่มสุดตัวเพื่อพาถ้วยแชมป์กลับมาที่แมนเชสเตอร์ให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่กุนซืออย่างเอริก เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ออกมาครับบอกว่าคืนนี้แมนยูต้องแชมป์เท่านั้นครับเล่นรายการคาราบาวครับรอบชิงแล้วนะครับเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโอ้โหที่เวมบลีย์คืนนี้จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามครับเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆครับแมนยูเจอกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับมาดูกันว่าใครจะได้แชมป์ในคืนนี้ไปครอบครองครับแล้วทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับคู่นี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมได้เลยฮะจัดมารุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม